สวัสดีครับเดี๋ยวมาพบ
เล็งเป้าอันนี้ปืนเล็งเป้า
กับ DJ รายการ The DJ
ปุ้ง เราต้องชักด้วย
Defense of .com ครับในนี้เราจะมาสอน สร้างเซฟกันนะครับ
ไม่ใช่มันทางนี้
พิมพ์ตามเลยนะครับ
ชักกันอ่ะ ต้อง
เอาเลยนะครับ
นี้
โหดีเอาเลยนะครับ ว้าว พิเศษจริงๆ
ปุ้ง มาแล้ว
เราจะไปเข้าไปเอากล่องกันนะครับ
นี่แม่บ้านเราไม่มีวันหมดหรอก
ว้าว อะไรเนี่ย ใส่ชุดเกราะก่อนแป๊บครับเอาไปเลย อะไรอ่ะชายบีซีเป็นอะไรกันนะเนี่ย
หมู่บ้านทรายกับหมู่บ้าน
ใช่เลยครับ ว้าว นี้เราเล่นแบบโชว์เดี่ยวนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้จุดที่เราตั้งบ้าน
นี่ ผมเล่นแรกๆนี่นะครับ วิธีปรับ game mode แบบผม
นี่คือจำลองแผนเราได้
ทำตามเลยนะครับ
ฟิล์มขุด diamond เสร็จแล้วเข้า diamond สองอันไปครับจาก diamond ตัวสติ๊กแล้วไป
ตามมาครับ
หาง่าย
เอาเลยนะครับ
หาง่าย
นี่ครับทำตามง่ายๆกันเลยนะครับ
แต่
ตัดต้นไม้ไปคราฟของเลยครับ
มันก็ ไม่ยาก
นี่
เรา
นะครับ
สามารถหาจากไอ้ต้นนี่ไงเขาจะขัดติดแล้ว ไม่ใช่เราต้อง
เดี๋ยวเอามันเก็บไว้เผื่อหิวนะครับ
ต้นสีน้ำตาลอ่ะ เฮ้ยมันฝรั่ง มันฝรั่ง นี่แหละมันฝรั่งปลูกต้นฝรั่ง
เนี่ย ไปเอาข้าวก่อนนะครับ
ทำไมเขาไม่ปลูกต้นฝรั่ง
ให้ยังดีกว่า ไม้หมดเร็วๆ
นี่ฝรั่ง ฝรั่งเอาไปปลูก
เราจะไปไอ้ตัดไอ้นี่ฆ่าไก่เลยครับ
ต้นเลมอนโตแล้วนะ
เก็บไว้เผาอร่อยครับของก่อนเลยครับ
แม่เขาไม่เก็บ ไหนเลมอน ต้นเลมอนอ่ะเออนั่นแหละต้นเลมอนเอาไปกินนี่เผื่อเขาหิว
ครับของเลยนะครับ
อร่อย
เอากล่องแล
ฟิล์มเรากินมึงนี่
้วก็ไม้สติ๊ก
มันจะ
เราจะครับ
ให้สอง
ดาบกันก่อนเลย
หนึ่ง สองอันมันก็ไม่มีวันหมดนะอุ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอิ่มเลย โอ้โห
ดาบนะครับ
เอาไปปลูก เอาไปปลูกมันมี
ไม่ใช่วันนี้เองนะครับ เล่นใหม่ๆเลย
ฟิล์มเอาขับบิ๊กแอคเสร็จแล้ว เขาฟิล์มมา ลงเขาฟิล์มมา
เราจะเอาดินไปสร้างฟาร์มนะครับ
ฟิล์มอยากใส่
กินเนื้อไก่ก่อนนะครับ ครับที่ขุดก่อนแล้วก็ไปขุดหินทำเตาเผาครับ
ไม่พูดก็ อะไรนะ
เราจะเริ่มหิวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขุดหินก่อนนะครับ
มา
โอเคต่อดินขึ้นไปเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นคนดีใช่ปะ นะ
คนดูเราจะส่งกันในยูทูบ แป๊บ ไปกันเลยไปเข้าบ้าน เดี๋ยวขอหยุดคลิปนี้ก่อนแป๊บนึงครับ ฮะ มากันแล้วครับ กินอาหารก่อนนะครับ อ้าวเฮ้ยตกตรงนี้ เวรแล้วไงระวังซอมบี้ด้วยนะครับ
ไม่มีหรอก อ้าว เจอปราสาทแล้วเข้าไปกัน ไปชิงเจ้าสา พอดีรถผ่านบ่อยนะครับ
ขอหยุดคลิปนี้
ตัดคลิปไปก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งนะครับยังไม่ตัดครับเข้าไปเร็วไอ้นี่ก่อน
มาไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้ขอตัดคลิป กันเราจะมาแล้วครับโอ้ยชาว ABC แต่งเสร็จสมบูรณ์แบบ เป็นไงบ้านผมสวยไหมครับผมทำได้สร้างเซฟใหม่เมื่อกี้อัด หยุดคลิปมานานอยู่นะครับ หยุดคลิปมานานนะ กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ แถมผมก็ได้โกงไอ้พวกเลือด กับ อะไรนะ วินทันซัมบี้อะไรครับ
เพื่อมีมอมาตีผมครับผมก็เลยทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนนะครับ
โอเคครับไม่โกงกันแล้วครับ
แป๊บนะครับ
นี่ถ้าทุกคนอยากโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปให้ด้วยครับขอบคุณครับวันนี้มีธุระนะครับผมครับ